ก่อนที่จะถ่ายวิดีโอนี้นะครับผมก็เพิ่งได้รับทราบข่าวว่าจอห์นเฮิร์ตเสียชีวิตแล้วนะครับ ก็เขาเล่นในหนังเรื่องนี้ด้วยเนาะแล้วผมก็เพิ่งไปดูเข้ามาหยกๆเองไงก็เลยรู้สึกตกใจมากนะครับ ก็ rest in peace นะครับผม Jackie หนังเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ได้รับการพูดถึงเยอะมากๆเลยในเทศกาลชิงรางวัล ซึ่งส่วนที่ได้รับคำชมมากๆเนี่ยก็คือการแสดงของนาตาลีพอร์ตแมนนะฮะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมเองก็ไม่ค่อยได้อะไรกับหนังเรื่องนี้มากมายนะ เพราะว่าตัวเรื่องราวเองเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากดูอะไรเยอะแยะนะครับ แต่ว่าด้วยคำชมอะไรต่างๆที่หนังเรื่องนี้ได้รับเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะไปลองดูซะหน่อยก็ดีเหมือนกันนะอะไรอย่างนี้สำหรับในหนังเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นการพูดถึง Jackie เคนเนดีนะฮะซึ่งเป็นภรรยาของจอห์นเอฟเคนเนดีอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าประธานาธิบดี JFK เนี่ยก็ถูกลอบสังหารใช่ไหม ในหนังเรื่องนี้ก็จะเป็นการเล่าถึง reaction หรือว่าการพยายามจัดการกับชีวิตต่างๆของ Jackie หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับก่อนอื่นนะครับต้องบอกเลยว่าหนังเรื่อง Jackie เนี่ยก็เป็นหนังดีอีกเรื่องหนึ่งประจำปี 2016 นะฮะก็สมแล้วแหละที่ได้รับการเข้าชิง Best Picture ของออสการ์นะครับส่วนที่ผมรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีเนี่ยก็คือการที่หนังเรื่องนี้เนี่ยพยายามให้คนดูทำความเข้าใจตัวละคร Jackie ผ่านการกระทำนะฮะแน่นอนว่าในหนังบางเรื่องเนี่ยจะมีการใช้ exposition การอธิบายอะไรเข้ามาค่อนข้างเยอะใช่ไหมแต่ในหนังเรื่องนี้เนี่ยเรียกว่าแทบไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นความเข้าใจอะไรต่างๆ ของเราต่อเหตุการณ์และต่อความรู้สึกของ Jackie เนี่ยจะต้องเกิดจากผ่านการสังเกตเท่านั้นนะฮะ คือเราจะต้องสังเกตเราเองจากสีหน้าท่าทางคำพูดการกระทำอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยผมมองว่าทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยหนังไม่ได้พยายามจะรีบเร่งอะไรกับเรื่องราวเท่าไหร่นะ คือเหมือนกับพยายามทำให้เราค่อยๆ ซึมซับอารมณ์ไปเรื่อยๆอะฮะ แล้วพอจนถึงท้ายเรื่องเนี่ย เราก็จะเริ่มเข้าใจตัวละครตัวนี้มากขึ้น แล้วเราก็เริ่มแบบมองเห็นอะไรแบบที่ Jackie เห็นนะฮะ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยผมมองว่าก็น่าสนใจเลยทีเดียว อีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะครับก็คือการที่หนังเรื่องนี้เนี่ยสามารถเก็บความรู้สึกความเป็นยุคปี 60 ได้ดีมากเลย คือถ้าเกิดเราไม่ได้สังเกตแบบในส่วนของเทคนิคที่แบบว่าเออภาพมันชัดจังเลยอะไรเงี้ยนะ เราก็จะไม่รู้เลยว่ามันเป็นหนังที่สร้างในช่วงปี 2000 กว่าๆนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ดูแล้วหดหู่แล้วก็ไม่ค่อยมีอารมณ์อื่นเท่าไหร่เลยนะ ซึ่งก็พอเข้าใจได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นปัญหามากเลยนะกับการที่จะต้องแบบมาดูซ้ำหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับ คือมันเป็นหนังที่อารมณ์ประมาณว่าดูครั้งเดียวแล้วรู้เรื่องก็จบกันไม่ได้แบบอยากจะกลับไปดูใหม่อะไรอย่างนี้เนาะ คือทั้งเรื่องเนี่ยมันเป็นอะไรที่เออดูแล้วมันก็ผ่านไปได้ยากเหมือนกันนะตอนอยู่ในโรงเนี่ย ทีนี้ก็มาพูดถึงในส่วนของทางด้านการแสดงนะครับ แน่นอนว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมีเด่นมากๆก็คือนาตาลีพอร์ตแมนในบท Jackie เคนเนดีนะฮะ ซึ่งในหนังเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่าเขาสามารถโชว์ range ของเขาได้เยอะมากเลย แล้วมันก็จะมีฉากที่ เราเนี่ยจะได้เห็นหน้าเขาแบบชัดๆ ให้เห็นการแสดงแบบจะๆเนี่ยเยอะมากๆ ซึ่งตัวนาตาลีพอร์ตแมนเนี่ยก็สามารถแสดงออกมาให้เรารู้สึกตามตัวละครได้จริงๆนะครับ แล้วก็ที่อยากจะพูดถึงหน่อยก็คือจอห์นเฮิร์ตนะฮะ ซึ่งในหนังเรื่องนี้เนี่ยผมเองก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเล่นด้วย แล้วตัวละครในหนังเนี่ยก็เขาเล่นเป็นเหมือนบาทหลวงอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งบทของ Jackie กับบาทหลวงคนนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะ เพราะว่ามันจะเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับชีวิต มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับ Jackie เนี่ยได้ปลดปล่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็มาถึงในส่วนของทางด้านเทคนิคนะครับ ต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมีการใช้สัดส่วน 4:3 เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะให้feeling เหมือนกับวินเทจหน่อยละ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของฉากที่เป็นวิดีโอที่อยู่ในหนังนะ มันก็เป็นสัดส่วน 1:1 เลยนะครับ ก็คือเป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย ซึ่งก็เหมือนกับกล้องในยุคสมัยนั้นนะฮะ แล้วภาพเองเนี่ยก็ทำออกมาแล้วดูเนียนดูแบบเหมือนมาจากยุคนั้นจริงๆนะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยมันก็มีการเหมือนจำลองฉากจากภาพข่าวอะไรในยุคนั้นด้วย ซึ่งผมมองว่าทำออกมาแล้วมันดูสมจริงมากๆ คือหนังเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่าดูไปดูมาเนี่ยให้feeling คล้ายๆสารคดีเหมือนกันนะ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยอาจจะทำให้บางคนชอบและบางคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับ ในส่วนของดนตรีประกอบนะฮะแน่นอนว่าได้รับการเข้าชิงออสการ์ด้วยเนาะแล้วผมฟังแล้วเนี่ยให้ความรู้สึกคล้ายกับ The Revenant มากๆเลยนะ ไม่แน่ใจว่าคนที่ประพันธ์เนี่ยเป็นคนเดียวกันหรือเปล่านะครับ แต่ feeling ทั้งเสียงอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยคือคล้ายกันมากๆเลย สรุปแล้วในภาพรวมนะครับหนังเรื่อง Jackie เนี่ยก็เป็นหนังชีวประวัติเกี่ยวข้องกับ Jackie เคนเนดีที่ทำออกมาได้ดีนะฮะคือเราเนี่ยได้เรียนรู้ความรู้สึกความคิดอะไรของเขาผ่านจากหนังเนี่ยได้ดีมากๆเลย แต่ถึงอย่างนั้นนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหนังที่หดหู่แล้วก็ดูยากนะฮะถ้าเกิดใครไม่พร้อมจริงๆเนี่ยผมมองว่าน่าจะเบื่อได้ง่าย ๆเลยนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าก็มีเบื่ออยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารของเพจได้ทาง Facebook ใน description box ข้างล่างเลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย